สวัสดีค่ะ นักศึกษาและผู้สนใจหลักสูตร ผู้นำสวัสดิการชุมชนทุกท่านนะนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับเรื่องของสวัสดิการชุมชน แต่ก่อนที่จะ เข้าสู่เรื่องของสวัสดิการชุมชนนะนะคะ โดยเบื้องต้นจะขอทำความเข้าใจกับ คำสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสวัสดิการก่อนนะคะ ซึ่ง ทั้งในเรื่องของสวัสดิการสังคม สังคมสวัสดิการ รัฐสวัสดิการ หรือสวัสดิการชุมชน ว่าเรื่องเหล่านี้สัมพันธ์กันอยู่อย่างไร แล้วก็มาต่อด้วยพัฒนาการการจัดสวัสดิการในประเทศไทย แล้วก็ลงรายละเอียดในเรื่องของ สวัสดิการชุมชนนะคะ แล้วก็อาจจะต่อท้ายด้วยนโยบายและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดสวัสดิการชุมชนนะคะ ซึ่ง คำแรกที่อยากให้มาได้เรียนรู้กันก็คือคำว่าสวัสดิการสังคมนะคะ ที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า social welfare ซึ่งอันนี้คือจะเป็นคำที่เป็นรวมเป็นคำใหญ่เลยนะคะ เป็นระบบการจัดบริการทางสังคม ซึ่งเกี่ยวข้องกับการป้องกันแก้ไขปัญหาการพัฒนาและการส่งเสริมความมั่นคงทางสังคม เพื่อตอบสนองความจำเป็นขั้นพื้นฐานของประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและพึ่งตนเองได้อย่างทั่วถึง เหมาะสมเป็นธรรมและให้เป็นไปตามมาตรฐาน ทั้งด้านการศึกษาสุขภาพอนามัยที่อยู่อาศัย การทำงาน การมีรายได้ นันทนาการ กระบวนการยุติธรรม และบริการสังคมสังคมโดยทั่วไป โดยคำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และสิ่งที่ประชาชน จะต้องได้รับและการมีส่วนร่วมในการจัดสวัสดิการนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นคำที่แปลงจากคำวิชาการ แล้วก็ทางพรบส่งเสริมสวัสดิการสังคมปี สองห้าสี่หก นะคะ ของประเทศไทยเอามาใช้นะคะ ซึ่งเป็น ความหมายของสวัสดิการสังคมโดยรวมนะคะ ซึ่งรูปแบบของสวัสดิการสังคมนะคะ ซึ่งมันก็จะมีหลายรูปแบบด้วยกัน ซึ่งถ้า ตามตำราของต่างประเทศเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะประกอบด้วย สาม รูปแบบหลักๆนะคะ ตามความหมายวิชาการ แต่ของไทยก็คือมีการมาเพิ่มอีกประเภทหนึ่งนะคะ ซึ่งประเภทแรกก็คือเรื่องของการบริการสังคม ซึ่งใช้คำว่า Social Service นะคะ ซึ่งอันนี้เน้นที่การจัดบริการโดยรัฐ เพื่อตอบสนองความต้องการพื้นฐานของ ประชาชนครอบคลุม สี่ด้านหลัก ก็คือเรื่องของการศึกษา สาธารณสุข และก็สิ่งอำนวยความสะดวก สาธารณูปโภค สาธารณูปการต่างๆนะคะ ในส่วนตรงนี้ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นการจัดโดยทั่วไปประชาชนทุกกลุ่มก็เข้าสู่ตรงนี้ได้ กับอีก ประเภทที่สองก็คือเขาใช้คำว่า การช่วยเหลือทางสังคมนะคะใช้ว่า Social Assistance ซึ่งเป็นการดำเนินการของภาครัฐที่จะช่วยเหลือในลักษณะของการสงเคราะห์แก่กลุ่มเป้าหมายพิเศษ หรือคนที่อาจจะเป็นกลุ่มเฉพาะเด็กเยาวชน ผู้สูงอายุคนพิการ หรือกลุ่มผู้ด้อยโอกาสอื่นๆ ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีปัญหาความเดือดร้อน ซึ่งถ้าที่ผ่านมาก็คือต้องผ่านเกณฑ์ก็ใช้ว่าเกณฑ์ means test ของในการให้ความช่วยเหลือ อย่างเช่นมีนักสังคมสงเคราะห์ หรือว่ามีเกณฑ์กำหนดว่ารายได้ต่ำกว่าเท่าไหร่หรืออย่างไรนะคะ เป็นกลุ่มเฉพาะที่ต้องได้รับการช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะ ในส่วนของตรงนี้ ซึ่งกับอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นระบบเรื่องของการประกันสังคมนะคะ คือ Social Insurance ซึ่งในส่วนนี้คือเป็นมาตรการของรัฐในการจัดบริการสังคม เพื่อคุ้มครอง เอ่อป้องกันประชาชนที่มีรายได้ไม่ให้ได้รับความเดือดร้อนเมื่อต้องสูญเสียรายได้ทั้งหมด หรือรายได้บางส่วน ให้มีหลักประกัน เกี่ยวกับการดำรงชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดี ซึ่งการทำตรงนี้นี่ก็คือต้องเป็นมาจากระบบที่เป็นความสมัครใจก็คือคนที่เป็นลูกจ้างนายจ้างและก็รัฐต้องร่วมกันสมทบนะคะ มีรายชื่อชัดเจนว่าใครเข้าสู่ระบบประกันสังคมเป็นกลุ่มเป้าหมายที่มีอยู่ชัดเจน ซึ่งประเทศไทยก็คือเป็นประกันสังคมส่วนใหญ่ก็จะเป็นแรงงานในระบบนะคะ แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วในสังคมไทยก็จะมีแรงงานที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมอีกจำนวนมากนะคะ ประมาณ ยี่สิบสามจุดห้า ล้านคนในส่วนตรงนี้นะคะ จะไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมที่แบบมีนายจ้าง แต่อย่างไรก็ตามประกันสังคมช่วงหลังก็จะมีระบบประกันสังคมกับ แรงงานนอกระบบเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้อาจจะไม่ลงรายละเอียดในช่วงนี้ แต่ก็อาจจะดูว่าเรื่องนี้จะสัมพันธ์กับสวัสดิการชุมชนแบบไหนอย่างไรนะคะ กับอีกประเภท ประเภทที่สี่ก็คือเป็นเรื่องของ ที่ตั้งแต่แผน สิบเอ็ด นะคะ ประเทศไทยก็บรรจุเรื่องนี้เข้าไปชัดเจนว่าเป็นระบบการช่วยเหลือเกื้อกูล หรือการบริการสังคมที่จัดโดยเอกชนและชุมชน อย่างเช่นกลุ่มเรื่องกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ การประกันชีวิต ประกันภัย และก็เรื่องสวัสดิการชุมชนก็จะอยู่ในส่วนนี้นะคะ รวมทั้งเรื่องของการเกื้อกูลชุมชนสังคมของภาคธุรกิจอย่างที่เรียกว่า ซี เอส อาร์ นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนหนึ่งของรูปแบบหนึ่งของสวัสดิการสังคมนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็จัดเป็นสี่ประเภทนะคะ ซึ่งนอกจากคำว่าสวัสดิการสังคมซึ่งจะหมายถึงระบบโดยรวมแล้วหลายท่านก็อาจจะสับสนว่าบางครั้ง เอ๊ะ ทำไมใช้คำว่าสวัสดิการสังคมแล้วมีคำว่าสังคมสวัสดิการ ซึ่งตรงนี้ก็คือจะเป็นคำภาษาอังกฤษที่ใช้ว่า welfare society นะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้คำว่าสวัสดิการสังคมเนี่ยจะเน้นในเรื่องของระบบ แต่คำว่าสังคมสวัสดิการเนี่ยจะเน้นเรื่องของการ ร่วมกันดำเนินการร่วมกันทำซึ่งมองว่าสวัสดิการสังคมเนี่ยไม่สามารถทำได้เฉพาะในส่วนของรัฐฝ่ายเดียวนะคะคือทุกภาคส่วนในสังคมต้องมาช่วยกันในการสร้างระบบให้เกิดสวัสดิการความเป็นอยู่ที่ดีของคนในชุมชนสังคมนะคะซึ่งภาคส่วนก็จะประกอบด้วยรัฐซึ่งรัฐนี้ก็คือต้องสองส่วนก็คือรัฐส่วนกลางแล้วก็รัฐส่วนท้องถิ่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลอบตต่างๆนะคะ กับในส่วนที่สองก็คือภาคเอกชนซึ่งภาคเอกชนนี้ก็จะมีทั้งในส่วนที่เป็นธุรกิจเอกชนบริษัทห้างร้านต่างๆกับอีกส่วนหนึ่งคือภาคเอกชนที่เป็นภาคประชาสังคมหรือองค์กรสาธารณสาธารณประโยชน์มูลนิธิต่างๆนะคะในส่วนตรงนี้ ซึ่งชุมชนกับอีกขาหนึ่งที่สำคัญก็คือขาของชุมชนนะคะซึ่งชุมชนก็คือการที่คนอยู่ร่วมกันในบริเวณที่ใดที่หนึ่งที่เป็นหมู่บ้านตำบลหรือชุมชน มาช่วยกันจัดสวัสดิการนะคะในส่วนตรงนี้ ซึ่งอันนี้เป็นการยืนยันว่าระบบ สวัสดิการในสังคมที่ซับซ้อนในปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถทำได้โดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะทุกภาคส่วนเองต้องมาร่วมกันจัด ให้ตามตามความจำเป็นและกว้างขวางและสามารถคิดริเริ่มใหม่ๆได้ซึ่งแต่ละรูปแบบสถาบันต่างๆก็มีความอิสระในที่จะทำภายใต้ความรับผิดชอบและก็ดูแลร่วมกันของคนในสังคมนะคะมันก็จะมีการพัฒนาการรูปแบบใหม่ๆขึ้นมาค่ะ กับอีกคำหนึ่งที่ข้อคงหลายท่านก็คงได้ยินแล้วเราก็จะใช้ ว่าบางที่ก็เป็นเป้าที่จะเรียกร้องว่าจะให้ไปให้ถึงนะคะคือคำว่ารัฐสวัสดิการหรือ welfare welfare state นะคะซึ่งในส่วนตรงนี้คือเป็นระบบที่โดยหลายหลากหลายนะคะใฝ่ฝันที่จะมีระบบนี้ซึ่งเป็นระบบที่รับผิดชอบดูแลการจัดสวัสดิการทุกด้านของสวัสดิการสังคมนะคะเมื่อกี้ที่กล่าวถึงว่าสวัสดิการสังคมหกประเภทที่พูดถึงนะเหมือนรัฐต้องรับผิดชอบมาดูแลทั้งหมดทุกกลุ่มเป้าหมายและทุกด้านในสังคมนั้นแต่ว่าคนในสังคมก็คือต้องมีหน้าที่ในการเสียภาษีซึ่งต้องเก็บในอัตราที่สูงพอสมควรเพื่อที่จะให้เพียงพอที่จะนำมาจัดสวัสดิการให้ได้ครอบคลุมทั่วถึงและก็เท่าเทียมนะคะซึ่งประเทศที่ใช้ระบบรัฐสวัสดิการ ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะยังมีไม่มากนักนะคะอย่างที่เห็นเป็นตัวอย่างก็คือเป็นประเทศที่อยู่ในกลุ่มสแกนดิเนเวียอย่างเช่นสวีเดนเดนมาร์กหรือนอร์เวย์นะคะอันนี้คือเป็นกลุ่มที่ เป็นรัฐสวัสดิการซึ่งก็จะเก็บภาษีประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ค่ะถือว่าต้องเป็นเป็นสังคมที่ มีระบบภาษีที่ดีแล้วก็ความเชื่อถือในระบบรัฐมากที่จะไว้วางใจให้จัดสวัสดิการให้ทั่วหน้าครอบคลุมนะคะ มาดูที่ในของประเทศไทยนะคะพัฒนาการระบบสวัสดิการของในประเทศไทยเนี่ยที่จริงประเทศไทยคือสังคม ในไทยหรือในเอเชียในตอนออกนะคะพื้นฐานของสวัสดิการเดิมเนี่ยก็จะเป็นสวัสดิการพื้นฐาน ปัจจัยสี่นะคะทั้งบ้านวัดโรงเรียน มีบทบาทสำคัญในจัดสวัสดิการซึ่งอันนี้ยุคก่อนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย เอ่อนะก็ส่วนใหญ่ฐานการให้บริการของหน่วยงานรัฐต่างๆก็เข้าไปไม่ถึงก็ชุมชนก็ ช่วยกันดูแล อย่างบ้านวัดก็เป็นที่จัดการศึกษาเป็นที่รักษาพยาบาลที่ทำหลายๆอย่างแล้วบ้านกับวัด กับโรงเรียนตรงนี้ก็ก็คืออยู่ด้วยกันก็จัดสวัสดิการตามเป็นพื้นฐานเท่าที่สามารถทำได้เพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลกันของคนในชุมชนนะคะในส่วนตรงนี้แต่ว่า หลังจากที่ระบบรัฐอะไรตรงนี้เข้มแข็งขึ้น คือรัฐบาลส่วนกลางก็สามารถเข้าไปดูแลได้มากขึ้นนะคะก็กลับมาสู่คือเริ่มสร้างระบบการจัดสวัสดิการโดยรัฐส่วนกลางที่จริงก็คือตั้งแต่ปคสองเอ่อตั้งแต่มีเรื่องตั้งกรมประชาสงเคราะห์ตรงนี้ขึ้นมานะคะก่อนปศสองพันห้าร้อยแต่ถ้าแบ่งเป็นยุคก็ใช้ว่าตั้งแต่ปศสองพันห้าร้อยเป็นต้นมานะคะซึ่งในส่วนนี้รัฐส่วนกลางก็จะเป็นจัดสวัสดิการให้กระจายครอบคลุมกว้างขวางทั้งเรื่องของการศึกษาก็คือมีโรงเรียนของรัฐที่กว้างขวางทั่วถึงมากขึ้นหรือว่าการช่วยเหลือที่ผ่านระบบ มีนักสังคมสงเคราะห์มีกรมประชาสงเคราะห์ที่ให้ความช่วยเหลือสำหรับคนที่เดือดร้อนเป็นกลุ่มเป้าหมายพิเศษนะคะน้ำหนักอยู่ที่รัฐส่วนกลาง แล้วก็จากรัฐส่วนกลางมันก็อาจจะมีคนส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้เป็นกลุ่มเป้าหมายเฉพาะแต่ก็มีความจำเป็นที่จะต้องมีสวัสดิการ ของตัวเองเหมือนกันซึ่งตั้งแต่ปี สองห้าศูนย์สี่ ต้นมาก็จะมีเอกชนนะคะที่เข้ามามีบทบาทมีบทในการจัดสวัสดิการมากขึ้นก็คือเป็นระบบประกันภัยเป็นธุรกิจประกันภัยนะคะคนที่มีรายได้พอสมควรก็สามารถซื้อประกันในรูปแบบต่างๆมากขึ้นนะคะในส่วนตรงนี้แต่การระบบของเอกชนช่วงแรกๆก็จะเข้าถึงคนที่มีรายได้มากมั่นคงพอสมควรถึงจะอยู่สามารถซื้อประกันในตลาดแต่ตอนหลังภาคเอกชนเขาขยายถึงกลุ่มคนรายได้น้อยมากขึ้นนะคะก็เป็นระบบที่คงอยู่จนถึงปัจจุบันบริษัทประกันภัยต่างๆนะคะประกันชีวิตประกันต่างๆประกันสุขภาพ ซึ่งกับอีกส่วนหนึ่งหลังจากนั้นนะคะระบบสวัสดิการชุมชนที่เป็นรากฐานระบบคุณค่าเดิมของสังคมไทยที่มีอยู่เดิมนะคะช่วงประมาณปี สี่สิบ ที่ประเทศไทยก็ประสบวิกฤตเศรษฐกิจนะคะช่วงนั้นก็ทำให้ผู้นำชุมชนอาวุโสหลายๆท่านที่เคยเอ่อเคยจัดเฉพาะในหมู่บ้านในชุมชนของตัวเองซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นประเภทชุมชนที่เข้มแข็งมีผู้นำทางความคิดที่สามารถคิดริเริ่มใหม่ๆประกอบกับช่วงนั้นเป็นช่วงที่ คนลูกหลานที่มาทำงานในเมืองได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจตกต่ำก็กลับไปที่บ้านไปทำงานกลับไปอยู่บ้านของตัวเองก็คือระบบของชุมชนที่ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันซึ่งใช้คำว่าจะเรียกว่าเป็นระบบ โครงข่ายคุ้มกันทางสังคมหรือ Social Safety Net นะคะอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ริเริ่มเรื่องการฟื้นฟูระบบคุณค่าเดิมในเรื่องของสวัสดิการชุมชนที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะมาเป็นระบบใหม่ขึ้นมานะคะก็เรียกเป็นการจุดเริ่มต้นของที่จริงจะไม่ใช่เริ่มต้นใหม่ซะทีเดียวแต่เป็นการฟื้นฟูระบบดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันของชุมชนขึ้นมา มาพัฒนาต่อนะคะทำให้เกิดสวัสดิการชุมชนขึ้นมานะคะในส่วนของตรงนี้ ซึ่งเมื่อมาดูโดยรวมของระบบของสวัสดิการของประเทศไทยแล้วนะคะถ้าเทียบกับระบบสวัสดิการต่างๆตรงนี้คือมองว่าของประเทศไทยจะไปทางไหนเนี่ยซึ่งถ้าจะเรียกว่าประเทศไทย หลายส่วนอาจจะเรียกร้องว่าไปสู่ระบบของรัฐสวัสดิการ ซึ่งถ้ารัฐจะต้องดูแลครอบคลุมทุกกลุ่มคนทุกช่วงอายุในสังคมเนี่ยก็ต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลนะนะคะกับระบบภาษีที่จัดเก็บอยู่เนี่ยก็อาจจะไม่สามารถตอบสนองตรงนี้ได้นะคะว่าเงินจำนวนแค่ไหนถึงจะเพียงพอซึ่งที่จริงตอนนี้เราก็มีระบบที่เป็นสวัสดิการทั่วหน้าอยู่หลายเรื่องนะคะไม่เรื่องระบบสุขภาพซึ่งระบบการศึกษาก็เริ่มมีการประกันว่าการศึกษาถึงขั้นไหนอย่างไรแต่ว่าจะให้ครอบคลุมทุกด้านเนี่ยก็อาจจะยังไม่แน่ว่าสามารถเป็นไปได้แค่ไหนนะคะ กับอีกส่วนหนึ่งคือถ้ารัฐไม่ทำแต่มองว่า ตอนนี้มีระบบตลาดมีระบบทุนนิยมเสรีมีบริษัทประกันภัยทั้งในประเทศต่างประเทศเยอะแยะไปหมดในส่วนตรงนี้ก็น่าจะให้เข้าสู่ระบบเอกชนเหมือนหลายประเทศที่เป็นประเทศทุนนิยมเต็มตัวนะคะซึ่งอันนี้ก็จะมี คน ส่วนหนึ่งในสังคมที่มีรายได้มากพอสมควรมีรายได้สม่ำเสมอก็เข้าสู่ระบบประกันที่ต้องจ่ายสม่ำเสมอได้แต่ว่าคนที่จนคนที่ตกเกณฑ์ ความจำเป็นขั้นพื้นฐานหรืออย่างอย่างอย่างตรงเนี้ยจะไปอยู่ที่ไหนอย่างไรถ้าใช้ระบบของเอกชนนะคะ คนยากลำบากจะสามารถเข้าถึงได้หรือไม่นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เลยมองว่าสวัสดิการชุมชนการฟื้นฟูระบบคุณค่าเดิมของสังคมไทยที่คนดูแลช่วยเหลือชุมชนดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะเป็นทางเลือกที่สำคัญของเรื่องของสวัสดิการนะคะซึ่งเชื่อว่าถ้าสวัสดิการชุมชนขยายกว้างขวางขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นพลังที่สำคัญในการร่วมสร้างสังคมสวัสดิการนะคะ ก็มาดูในส่วนของความหมายของสวัสดิการชุมชนนะคะหลายท่านอาจจะได้ยินคำนี้บ่อยแต่ว่าความหมายจริงๆของสวัสดิการชุมชนเนี่ย ก็เป็นความหมายที่ผู้นำชุมชนที่ทำสวัสดิการชุมชนมากับมือนะคะเป็นคนร่วมกันให้คำนิยามเรื่องนี้ ว่าสวัสดิการชุมชนหมายถึงการสร้างระบบ หลักประกันเพื่อความมั่นคงของคนในชุมชนซึ่งหมายรวมทุกอย่างที่จะทำให้คนมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเงินทุนน้ำใจการช่วยเหลือเกื้อกูลหรือเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับวิถีชีวิตใช้ว่าตั้งแต่เกิดจนตายนะคะซึ่งอันนี้เป็นคำนิยามที่ผู้นำอาวุโสในเรื่องสวัสดิการชุมชนร่วมกันกำหนดขึ้นนะคะ ซึ่งตรงนี้เองนอกจากคำนิยามแล้วเวทีที่ปรึกษาหารือเรื่องสวัสดิการชุมชนในช่วงแรกๆนะคะผู้นำอาวุโสก็ร่วมกันให้ความเห็นว่าหัวใจสำคัญของการจัดสวัสดิการชุมชนก็คือการพึ่งตนเองนะคะและการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันการพึ่งตนเองไม่ได้หมายความว่าปฏิเสธความช่วยเหลือภายนอกหรือว่าจากคนอื่นแต่ว่านอกจากพึ่งตนเองเน้นการใช้ทุนภายในแล้วก็ในชุมชนก็ต้องมีการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะโดยใช้คำที่ติดปากโดยทั่วไปว่าให้อย่างมีคุณค่ารับอย่างมีศักดิ์ศรีนะคะ ซึ่งสวัสดิการชุมชนเนี่ยไม่ใช่ เป็นผู้รอรับบริการสวัสดิการเหมือนว่ามีสิทธิ์จะได้รับสวัสดิการจากรัฐก็รอรับตามสิทธิ์หรือว่าเป็นผู้ให้เป็นผู้สงเคราะห์เป็นผู้บริจาคฝ่ายเดียวแต่ว่าการจัดสวัสดิการชุมชนก็คือต้องเป็นทั้งในส่วนของผู้ให้ มีบางส่วนที่เราสามารถให้คนอื่นได้แล้วก็เป็นทั้งผู้รับนะคะถึงซึ่งตรงนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องของสวัสดิการชุมชน แล้วก็เป็นการจัดสวัสดิการบนพื้นฐานการอยู่ร่วมกันเคารพซึ่งกันและกันนะคะทั้งในเรื่องของหลักศาสนาภูมิปัญญาวัฒนธรรมท้องถิ่นแล้วก็การมีส่วนร่วมในทุกระดับเพราะบอกว่าถ้าเป็นทั้งผู้รับและผู้ให้ก็ต้องเป็นผู้ร่วมในการจัดการนะคะในส่วนของตรงนี้ ซึ่งหลักสำคัญของการจัดสวัสดิการชุมชนน่ะนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มาจากผู้นำสวัสดิการชุมชน มาสรุปร่วมกันว่าเป็นหลักในการที่จะเริ่มทำสวัสดิการชุมชนหรือพื้นที่ที่ทำอยู่แล้วเนี่ยก็ช่วยกันมาคิดว่าต้องคำนึงถึงหลักเหล่านี้นะคะ อันแรกก็คือ ทำจากสิ่งที่เป็นจริงไม่ใช่ไปลอกแบบมาทั้งชุดอันนี้คือสวัสดิการชุมชนที่จริงก็เกิดขึ้นในจุดต่างๆแล้วก็ ชุมชนสามารถไปเรียนรู้จากที่อื่นแต่เป็นไปเรียนรู้แล้วมาปรับให้สอดคล้องกับ บริบททั้งภูมิภูมินิเวศภูมิสังคมของชุมชนท้องถิ่นของตัวเองแต่ไม่ใช่ไปลอกเข้ามาว่าที่นี่เขาจัดสวัสดิการ จ่ายค่าทำศพ สองหมื่น แล้วก็จะมาจัดตามนั้นซึ่งอันนี้คงไม่ใช่เป็นเรียนรู้แต่ว่าไม่ใช่ลอกมาอันนี้คือเป็นหลักที่ผู้นำชุมชนเขาสรุปกันนะนะคะ กับอีกส่วนหนึ่งคือเริ่มจากเล็กไปใหญ่ ซึ่งเริ่มจากคนที่เข้าใจเรื่องสวัสดิการชุมชนมาโยงกันเป็นกลุ่มเริ่มทำให้เกิดความเชื่อมั่นแล้วค่อยๆขยายซึ่งขยายตามกำลังความสามารถของ ของสวัสดิการชุมชนที่ตรงนั้นนะคะสมมติว่ากองทุนมีเงินจำนวนน้อยอยู่การจัดสวัสดิการการจ่ายสวัสดิการก็ต้องเริ่มทีละน้อยไม่ใช่ว่า มีเงินสวัสดิการจำนวนน้อยแต่ไปจัดสวัสดิการจำนวนมากนะคะซึ่งอันนี้ก็จะปิดผิดหลักของสวัสดิการชุมชน แล้วก็เรื่องสวัสดิการชุมชนก็คือเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องเงินก็หลายที่ก็คือใช้คำว่ากองทุนสวัสดิการชุมชนเพื่อระดมเงินจะใช้คำว่าออมวันละบาทเลือกเพื่อสวัสดิการหรือลดรายจ่ายวันละบาทเพื่อสวัสดิการหรือแล้วแต่ของแต่ละที่กำหนดกันแม้ว่าจะมีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องแต่ว่าใช้เรื่องเงินเป็นการเป็นสมาชิกมารวมเงินเพื่อรวมคนรวมความคิดรวมพลังในการทำงานร่วมกันแต่ว่าไม่ไม่ไม่ใช่เป้าหมายเพื่อให้ได้มีเงินกองทุนเยอะๆเติบโตแบบแบบมีเงิน เป็นเป็นเป็นเป้าหมายในการทำนะคะแต่เป็นเครื่องมือในการพัฒนาเมื่อมีเงินเข้ามาก็มาดูว่าสามารถเงินแต่ไม่กล้าตัดสินใจที่จะจัดสวัสดิการเริ่มเรื่องใหม่ๆได้ว่าเรื่องไหนที่เรามีทุนพอที่จะจัดของตัวเองนะคะ แล้วก็การทำเรื่องสวัสดิการชุมชนก็เป็นเรื่องที่องค์รวมนะคะ คือโยงทุกเรื่องบูรณาการอย่างเรื่องสวัสดิการชุมชนเนี่ย มันก็จะมีจากหลายฐานไม่ว่าจากการดูแลทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนคือบูรณาการงานพัฒนาทุกด้านมาเป็นมองว่าเรื่องเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตก็โยงว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสวัสดิการชุมชนทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตรงเรื่องการเป็นผู้ให้และผู้รับอันนี้ก็กล่าวมาแล้วว่าเป็นหลักการสำคัญก็คือไม่ใช่จัดเพื่อจะ เอ่อรอรับจากภายนอกหรือรอคนช่วยเหลือแต่ว่าเป็นเป็นคนให้คือ สมทบเงินของตัวเองไปในกองทุนแล้วก็เป็นผู้รับสวัสดิการด้วยในส่วนตรงนี้ไม่ได้หวังพึ่งจากแหล่งอื่นภายอื่นๆภายนอกนะคะแล้วก็ประการสุดท้ายที่เขาพูดถึงก็คือทำด้วยความรักและความอดทนเพราะเรื่องสวัสดิการชุมชนต้องเป็นเรื่องที่ค่อยๆก่อตัวคนที่ทำก็คือคงต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะร่วมกันทำพัฒนาสวัสดิการชุมชนให้เห็นผลเติบโต ขึ้นเรื่อยๆนะคะมีความยั่งยืนในส่วนตรงนี้คือทำด้วยใจไม่ใช่คือคนที่มาทำเรื่องสวัสดิการชุมชนก็คือเป็นอาสาสมัครมีจิตสาธารณะในการทำนะคะในส่วนตรงนี้ ซึ่งรูปแบบของสวัสดิการชุมชนที่ผ่านมานะคะก็จะมีหลากหลายตามฐานตามบริบทของพื้นที่หรือตามการคิดริเริ่มของผู้นำ ชุมชนที่มีความคิดมีเป็นภูมิปัญญาของ ที่นั้นๆหรือบางที่ก็เกิดจากปัญหาก็สามารถริเริ่มเรื่องสวัสดิการชุมชนได้หลายๆรูปแบบซึ่งเท่าที่ประมวลมาได้นะคะ ก็ส่วนใหญ่สวัสดิการชุมชนความที่ตอนนี้ก็เป็นกองทุนสวัสดิการชุมชนส่วนหนึ่งก็เริ่มมาจากกลุ่มออมทรัพย์หรือจากสัจจะสะสมทรัพย์นะคะซึ่งตอนเริ่มแรกๆก็คือเอาผลกำไรจากกลุ่มออมทรัพย์หรือเงินสัจจะเนี่ยว่าปีหนึ่งได้ผลกำไรเท่าไหร่ก็ตัดผลกำไรตรงนั้นมาใช้เป็นเพื่อจัดสวัสดิการซึ่งถามว่าถ้ากลุ่มที่มีผลกำไรไม่มากนักการจัดสวัสดิการก็ไม่สามารถทำได้มากนักแต่ก็อย่างน้อยก็เป็นการดูแลช่วยเหลือกันที่เป็นพื้นฐานนะนะคะซึ่งจากกลุ่มองค์กรการเงินหลายที่ก็ปรับมาเป็นออมทรัพย์ ที่มีกำไรมาจัดสวัสดิการก็ทำไปแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือเพิ่มเรื่องการออมเพื่อสวัสดิการเข้ามาเพิ่มมากขึ้นเป็นการออมเพื่อสวัสดิการโดยตรงหรือว่าเมื่อตัดกำไรจากกลุ่มออมทรัพย์มาแล้วมาจัดสวัสดิการแต่ยังมีเงินเหลือก็เอาเงินที่เหลือตรงนั้นอาจจะไปให้กลุ่มออมทรัพย์บริหารต่อเพื่อให้มีเงินเพิ่มขึ้นสำหรับการจัดสวัสดิการนะคะ ซึ่งสวัสดิการอีกรูปแบบหนึ่งก็คือมาจากฐานการผลิตการรวมกลุ่มการเป็นกลุ่มอาชีพเป็นวิสาหกิจชุมชนทำเรื่องต่างๆร่วมกันในส่วนตรงนี้นะคะก็เอาผลกำไรที่ได้แทนที่ว่าจะกระจายไปให้ผู้มาร่วมกลุ่มทั้งหมดก็จะกันส่วนหนึ่งไว้สำหรับจัดสวัสดิการมาเพื่องานสาธารณะของส่วนรวมหรือยามเกิดเหตุต่างๆที่จะช่วยเหลือสมาชิกนะคะในส่วนนี้มาจากฐานของกลุ่มอาชีพ กับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการจัดสวัสดิการโดยฐานการดูแลจัดการทรัพยากรนะนะคะซึ่งชุมชนโดยเฉพาะในชนบทก็จะมีเรื่องของดินน้ำป่าซึ่งในส่วนของดินน้ำป่าตรงนี้ถ้าชุมชนรักษาป่าก็จะมีความมั่นคงมีเรื่องอาหารสามารถเก็บเห็ดเก็บหน่อไม้มาเป็นอาหารก็คือเป็นการลดรายจ่ายก็ถือว่าเป็นการสร้างสวัสดิการอย่างหนึ่งการดูแลรักษาแหล่งน้ำหรือชายฝั่งก็จะทำให้มี สัตว์น้ำอุดมสมบูรณ์คือตรงนี้ก็คือมาเป็นการสร้าง ลดรายจ่ายด้านอาหารแล้วก็หรือเอาไปขายสร้างรายได้ก็ถือว่าเป็นการจัดสวัสดิการส่วนหนึ่งบางที่ที่มีป่าชุมชนก็สามารถเก็บรวบรวม ผลผลิตที่ได้จากป่ามารวมเป็นกองสวัสดิการโดยไม่ต้องเก็บเงินเพื่อสวัสดิการเพิ่มนะคะในส่วนตรงนี้ กับสวัสดิการบางส่วนก็จะเป็นฐานความเชื่อตามหลักศาสนา ซึ่งมีเกือบทุกศาสนาที่ส่งเสริมเรื่องของการให้นะคะอย่างของมุสลิมก็จะมีที่เรียกว่าซากาตซึ่งเป็นการ ช่วยเหลือสงเคราะห์บุคคลแปดประเภทซึ่งเป็นการส่งส่งเสริมการให้ในในรายละเอียดสู่กลุ่มเป้าหมายต่างๆซึ่งอันนี้ใกล้ๆเป็นหน้าที่ของคนที่นับถือศาสนาอิสลามที่ต้องเป็นผู้ให้ในส่วนตรงนี้ในเรื่องของซากาตนะคะ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นอย่างศาสนาพุทธเนี่ยหลายที่อย่างกลุ่มสัจจะสะสมทรัพย์ ทั้งพระท่านไม่ว่าท่านพระอาจารย์สุบินปณิโตหรือพระอาจารย์มนัสนะคะคือท่านใช้ สวัสดิการเป็น เอ่อเกื้อหนุนซึ่งกันและกันคือสวัสดิการสอนให้คนมีวินัยอดออมมีสัจจะแล้วก็เขาก็ทำให้คนเข้าวัดได้รับสวัสดิการแล้วก็วัดก็จะเป็นศูนย์ในการจัดสวัสดิการชุมชนนะคะอันนี้คือเป็นฐานศาสนา กับอีกฐานหนึ่งที่ผ่านมาในส่วนของชุมชนเมืองกลุ่มที่อยู่ในชุมชนแออัดเนี่ยซึ่งค่อนข้างส่วนใหญ่จะเป็นแรงงานนอกระบบที่ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งสวัสดิการในระบบด้วยซึ่งบางครั้งไม่มีทะเบียนบ้านอยู่ในเมืองหรืออะไรคือกลุ่มนี้ก็ต้องรวมกลุ่มกันช่วยเหลือเพื่อจัดสวัสดิการ ซึ่งกันและกันไม่ว่าแต่เรื่องที่อยู่อาศัยหรือการช่วยเหลือคนที่นอกจากที่อยู่อาศัยของตัวเองแล้วอาจจะมีบ้านกลางในชุมชนสำหรับคนยากไร้นะคะอันนี้ก็คือเป็นฐานของชุมชนเมือง นอกจากนั้นก็จะมีกลุ่มเฉพาะที่ร่วมจัดสวัสดิการของตัวเองขึ้นมาอย่างเช่นผู้สูงอายุรวมกลุ่มกันจัดสวัสดิการเพื่อสูงเพื่อผู้สูงอายุอย่างเช่นที่กระบี่ซึ่งมีเป็นการรวมเงินกันของกองทุนผู้สูงอายุไปซื้อสวนปาล์มแล้วก็ทำให้ ได้ผลผลิตจากสวนปาล์มมาสร้างรายได้ให้กับผู้สูงอายุ แล้วพื้นที่แห่งนั้นก็จะเป็นจุดรวมระหว่างผู้สูงอายุกับลูกหลานเป็นการสืบทอดเรื่อง ภูมิปัญญาเรื่องวัฒนธรรมไปด้วย ซึ่งอันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่ที่เคยมีมาในเรื่องของการจัดสวัสดิการชุมชน ซึ่งจะ เกิดหลากหลายตามบริบทของพื้นที่และก็การริเริ่มของผู้นำ แต่อย่างไรก็ตามในส่วนของชุมชนก็สามารถ